สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณยายทองศรีค่ะ
จ้าจ้
ค่ะกับส
สวัสดีค่
า
วัสดีค่ะ
ะ สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
คุณแม่ทองศรีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามแนวทางความฝันกับคุณยายทองศรีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ยินว่าคุณยายนี่เพิ่นฝันว่ามีคนมาบอกเลขค่ะท่านผู้ชมสามตัวเน้นๆเลยค่ะเที่ยวนี้แบบบ่ได้ตีได้แปลยากเนาะท่านผู้ชมเนาะเรื่องราวความฝันสิเป็นจังไดก็ให้คุณแม่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดคุณแม่เพิ่นมาบอกจังไดแหน่
อืม โอ้ยผู้ชายผู้หนึ่งย่างมาจักมาแต่ทางไหนมาแต่ทางหลังแม่มาแล้วย่างกายมานี่เลขคุณว่า นี่เลขสองสามสามว่าซั่นมันเราย่างไปเลยเอามันจังไหนคือสิเว้าง่ายแท้นั่นละสองสามสามว่าซั่นมันไปสบายไวเลยบ่
เพิ่นมาแต่คนคุณยาย
ผู้เดียว
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวมันก็ย่างกายไปเลย
อืม
นี่ทางบ่รู้จักมันจะแม่นคนมาแต่ไสคนว่า
แม่นผู้เก่าบ่
บ่
ผู้ที่มาทางนี้
มันบ่แม่นมันบ่แม่นผู้เก่าบ่แม่นผู้พออุยุเด้อันนี้เจียงเกียงเจียงเกียงหัวก็บ่หยองบ่หยังคนซื่อๆอยู่คนนั้นระหว่างสี่สิบนี่ล่ะมันแม่นอันนี้
อืม
เป็นคนผู้ไข่แม่นบ่
เออเป็นคนผู้ไข้อยู่
ผู้ก่อนนี่สีดำสีใหญ่เนาะสีสูงเนาะ
เป็นคนผู้ไข้ เออ เออผู้ใหญ่ผู้สูง อันนี้ก็เป็นคนกำอยู่ของแต่ว่าคนสูงย่างย่างมาทางขางนี่เอานี่เลขคนว่า
ค่ะ
เลขอีหยังเหรอเลขสองสามสามคนว่าว่าดึกลงให้แม่ดุดยางนี้
เพิ่นเขียนบ่คุณยายเพิ่นเขียนใส่กระดาษมา
เออจังมันเขียนอยู่มันเอากระดาษมาถิ่มลงนี่มันว่า
แต่ว่าบอกเป็นโตแล้วก็ยังเอากระดาษให้อีก
เออ มันถิ่มลงสองสามสามมันก็ถิ่มลงไปมันก็ไปเลย เอา
คุณยายได้หยิบขึ้นมาเบิ่งบ่คะ
บ่บ่หยิบลง
บัดแนมเห็นบ่
เออ เห็นอยู่
สีหยังคุณยาย
สีอันนี้เฮานี่ละสีปากกาเฮาอยู่ มันบ่แม่นสีแดงเด้
สีปกติ
สีน้ำเงินเนาะ
เออ สีปากกาเฮานี่
ค่ะ
มันสีแดง
สองสามสาม
สองสามสาม
เขียนเรียงกันหรือเขียน
มันเขียนเรียงกันอยู่
ตรง อ๋อค่ะ
มันก็สองกับสามสามมันว่าอยู่
ค่ะ
แล้วก็แม่เรามาคือเปรี้ยวมือนั่นว่าสิเว้าว่าโอ้ยหน่อยพะลูกอีหยังมันบ่แม่นดอกหน่อยปานนี้คิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็จังว่าว่าบ่ฝันบ่ฝันน่ะ
ค่ะ
มันบ่แม่นฝันตัวหน่อยปานนี้
ก็ได้มาถามแม่เนาะ
เออ
ค่ะ
ว่าแม่ฝันบ่แม่ก็บ่ทันได้เว้าให้ฟังว่าฝันสั่นแห้งจังซี่เนาะแม่เนาะ
เออ
ค่ะ
หน่อยเอาก็จกเว้ย
ค่ะ
หน่อยก็บ่เป็นหยังคุณแม่
คุณยาย คุณยายนั่งอยู่กับไผคะเพิ่นมานี่
แม่ก็นั่งอยู่ผู้เดียว
นั่งอยู่หน้าบ้านบ่คะ
เออแม่ก็นั่งอยู่ผู้เดียวจัง
ย่างมาคลองเก่านี่บ่คุณยาย
อืมนั่งนั่งหันก็ย่างไปหันมันแล้วเว้าความเดียวเท่านั้นว่า เอ้านี่เลขมันว่านี่เลข
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มาทางตะเวนตกหรือตะเวนออกคุณแม่
มาทั้งทีมาทั้งทีไปทั้งที
มาทางเก่าจะบ่หันเป็นผู้ใหม่เนาะ
เออ มาทั้งทีไปทั้งที
ทางที่เพิ่นเคยเที่ยวประจำเนาะคุณยายเนาะ ทางนี้แม่นบ่คะ
มัน มันแตะกี้มันก็เที่ยวเนาะ
ค่ะแตะกี้
อืมค่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นเพิ่นเที่ยวแม่ลูกก็มาเนาะ
เออ แม่ลูกน่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
มาสั่งวันนี้แล้วนี่
แต่ว่าก็โดนแล้วมาสั่งว่าสิบ่มาอีกเนาะ
ค่ะ
เออเออ
ค่ะ
บ้านเลขที่
ก็แน่ของมันนี่แหละเนาะแค่นี้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เนาะ
ค่ะ
บ้านเลขที่คุณยายบ้านเลขที่เท่าใดคะ
เอาหนึ่งสามสี่ทับหนึ่ง
หนึ่งสามสี่ทับหนึ่งเนาะคุณยายเนาะเพราะว่าเพิ่นก็
เออ
แต่ว่าเที่ยวทางเส้นนี้ก็คือสิบ่แม่นคนเนาะคุณแม่เนาะ
ย่างมาอยู่แล้วเนาะ
อืมเฮาก็คือจังซั่นแหล้ว
ทางพี่ทางพี่จั่งซี้
เออเออมันก็มาจังซั่นมันมาคือเก่าของเก่า
นี่บ่คุณแม่ โอ้
ค่ะ
นี่
ค่ะ
มาของเก่าแต่ว่าหันเป็นผู้ใหม่
มาของเก่านี่เป็นผู้ใหม่
ค่ะเป็นทางเส้นนี้ที่เพิ่นเคยเที่ยว
มันเว้าบ่ได้แน่นอนเพิ่นก็เฮ็ดตัวใหม่ก็เป็นเด้เว้ย
ค่
ค่ะแนว
คน
ะ
เพิ่นเก่งเนาะ
ผู้เก่า
ค่ะ
เออคนผู้เก่าเฮ็ดตัวใหม่ก็เป็นเด้
ค่ะ
แสดงว่างวดนี้เพิ่นอยากให้แรงเนาะคุณยายเนาะมาให้เป็นโตเนาะ
จังว่านั่นติ
ทุกเทื่อเพิ่นสิมาให้เป็นปริศนาเนาะ
อืม
รอบนี้มาบอกโตโตเลย
มันนี่บอกซื่อๆ
ค่ะ
บอกแล้วยังบ่แล้วถิ้มกระดาษให้เบิ่งอีก ย้านบ่คัก
บ่แม่นอีหลีให้แน่ก็ได้
ค่ะ ก็บ่แน่เนาะคุณยายงวดที่สอง
แต่ว่าบ่แน่มันเด้อ
งวดที่สองของคุณยายเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม คนเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดนั่นแหละ
ค่ะ ได้เหลียวเบิ่งตัวเลขบ่แม่
เบิ่งแม่ก็เบิ่งอยู่
แล้วเป็นเป็นสีหยังสีธรรมดานี่บ่แม่
สีปากกาเฮานี่ล่ะสีธรรมดา
ปากกาน้ำเงินเฮานี่บ่อืมค่ะ
อืม ปากกาเฮา
เพิ่นเอาให้แล้วเพิ่นย่างไปซักทางใดคุณยาย
มันก็ย่างเลย
ย่างไปของเก่าอีก
ย่างออกมาพี่
เออคันย่างไปก็ไปเลยมันก็ตั้งหน้าไปพุ่นเลย
โอ้ ย่างไปของเก่า
ค่ะ
เอาที่บ้านมาบอกเด็ก
เพิ่นย่างมาฮอดคุณยายเพิ่นก็ถิ้มกระดาษให้ก็ย่างกายแล้วก็บอกว่าเอานี่เลขสองสามสาม
เออ เออก็ว่าจังซั่นแหละ อันนี้เด้อเลขเพิ่นว่า
อืม
อืม
สองสามสามเอา
แสดงว่าเพิ่นก็บ่อยากยืนเว้านำปานใดเนาะ
หืมบ่เว้า
ฟ้าวมาฟ้าวหนี
บ่เว้าแล้วก็บ่ถามเขาจังไดก็เว้าเท่านั้น
ค่ะ
แต่จังว่าแม่ว่าสิบ่เว้าให้ฟังบ่ให้ผู้นางหนิงฟังว่าแม่แม่เอาเอาเอาฝันฝันเพิ่นว่าน้อยๆมันนี่หนึ่งว่าซั่น
ค่ะ บัดนี้ตัวเลขคุณยายงวดนี้มักตัวใดมีบ่ในใจ
แม่บ่ทันมักตัวใดเลย
แต่ว่าก็เอาตัวฝันนี่ล่ะเนาะคุณยายเนาะ
เออแม่บ่ทันรู้จักมักเลขเดี๋ยวนี้
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็บอกเป็นโตเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ให้เอาไปเป็นแนวทาง
ลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัดเลนเนาะค่ะเนาะ
ซั่นตั่ว
ก็ให้คุณยายเสี่ยงลองเบิ่งแหน่เด้อค่ะ
มันสิเห็นอยู่บ่ล่ะคันไปเสี่ยง
เสี่ยงเบิ่ง ก็ลองเบิ่งค่ะ เดี๋ยวสิมาติดตามอีกรอบหนึ่งว่าตัวเลขของคุณยายสิฝันจั่งใด สิฝันดีบ่จั่งซี้เนาะคุณยายเนาะ
เออเอาจั่งซั้นตั่ว
ค่ะ
หรือว่าสิเครียดหรือว่าสิอยู่เนาะ
ค่ะ
อืม
ก็ให้แม่เสี่ยงเบิ่ง
ค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม
เรื่องราวความฝันของคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะ
บ่
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่แม่แบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณ
เออ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่
ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายทองศรีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสองสามสามค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่หนึ่งสามสี่ทับหนึ่งค่ะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณยายทองศรีนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคุณยายทองศรีเพิ่นว่าฝันเห็นผู้ชายค่ะ อายุประมาณสี่สิบกว่าปีค่ะท่านผู้ชม ย่างมาบอกเลขค่ะ บอกเลขสามตัวเนาะค่ะเนาะสองสามสามแล้วก็ทิ่มกระดาษให้ค่ะท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นก็แนมเบิ่งในกระดาษอยู่ค่ะ ก็เห็นเป็นตัวเลขสองสามสามอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณยายทองศรีเนาะค่ะเนาะย่างลัดมาทางเก่าเพิ่นว่าท่านผู้ชมย่างลัดมาหาอยู่เรือนเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่ของคุณยายทองศรีก็สำคัญเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหนึ่งสามสี่แต่ว่าหนึ่งสามสามหนึ่งนั่นออกไปแล้วก็ให้ท่านผู้ชมตัดเอา สามสี่สี่สามเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ให้โชคให้หมานนำกันอีกกับคุณยายทองศรีเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะท่านผู้ชม ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างค่ะถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของคุณยายทองศรีเนาะค่ะเนาะสองสามสามค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ